สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆ ViP Nissan Teana นะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสี่ ครับ สองจุดศูนย์ ออโต้น้ำมันล้วนครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สวยเลยครับ คันนี้ใครสนใจอยากได้หาเอาไปใช้งานนะครับ ชมเช็ค ทดลองขับอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ออปชั่นจัดมาครบเลยครับสำหรับ Nissan Teana นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ ผ่อน ห้าพัน ปลายๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆ สภาพสมบูรณ์สุดๆ ชมเช็คทดลองขับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ เบาะคู่ปรับไฟฟ้านะครับ central lock ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า มีแอร์หลัง มีม่านหลังไฟฟ้าครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครกำลังหาใช้งานมาชมได้เลยครับ Nissan Teana คันนี้ปี สองพันสิบสี่ มือเดียวป้ายแดงสภาพสวยๆ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้เลยครับ นำมาเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารุ่นนี้นะครับ ปี สองพันสิบสี่ รถได้สภาพสมบูรณ์มากๆ ภายในก็สวยหรูหราระดับ ViP แน่นอนนะครับ มีแอร์แถวสอง มีม่านหลังไฟฟ้า รถสภาพดีมากๆนะครับ ใครหาใช้งานสวยหรูดูดี ViP Nissan Teana นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับ จัดไปมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ดูแลเช็คศูนย์ตลอดตรงเป๊ะเลยครับ รถไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับใกล้ไกลสบายแน่นอนดูแลมาดีครับ
เป็นตัวเลือกกับสมาชิกเลยนะครับรถสวยแบบนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงประวัติชัดไมล์แท้
มือเดียวสวยๆเลย ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับ
สองแสนห้าหมื่นสองพันกิโลเมตรนะครับตกแต่งลายไม้สภาพสวย
มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับใครชอบ นิสสันเทียน่านะครับคันนี้ได้ปีสองพันสิบสี่นะครับโฉม minor change ไปเลยพวงมาลัย multifunction push start นะครับเบาะคู่ปรับไฟฟ้า
ใครที่สนใจชอบเทียน่านะครับ มาแล้วครับเครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
รถสวยทรงดีตกแต่งลายไม้
เน้นโทรเจรจาโทรสอบถามมาชมมาเช็คทดลองขับอยู่มีนบุรี
งามๆเลยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครชอบเทียน่า
สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางมีบริการจัดส่งให้นะครับรับรองได้รถถูกพื้นที่นะครับ
มาแล้วครับรถสวย สมบูรณ์สุดๆนะครับชมเช็คทดลองขับ
รถสวยทรงหรูดูดีจัดไปกับ Nissan Teana
มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงดูแลนะครับท่านใดไม่มั่นใจก็ลองเข้าศึกษา
ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงประวัติศูนย์ดูแลดีปี
ตามแฟนเพจแฟนคลับใน Facebook ก็ได้ครับ
สองพันสิบสี่ขอบคุณครับ
ใน YouTube ก็มีคนรีวิว มีช่างเก่งๆมารีวิวเยอะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคันนี้ รถสวยดูดีมีระดับกับ ViP เทียน่านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์ครับ ขอบพระคุณครับ